สวัสดียามเช้านะคะ ขาวมินิไวท์นะคะ ดอกจะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่จะขาวซ้อนนะคะ ช่อนี้ก็สวย ช่อนี้ชนิดแบบใบหายนะ เพราะว่าเรามันแล้งเนาะนะคะใบหายเลย แต่ที่จริงมีเยอะอยู่นะคะ แต่ทีนี้ว่าเอาไปไว้อีกแปลงหนึ่งนะคะค่ะวันนี้ก็มาขุดให้พี่น้องที่จะรับนะคะ อันนี้หัวแม่เลยนะคะ หัวแม่หัวนี้เราขายที่สามร้อยเก้าสิบนะคะ อันนี้สีแดงนะคะ สีแดงเป็นช่อเลยนะคะ อันนี้ให้หัวนี้ไปเลยกลัวไม่ตรงปกนะคะ ให้หัวที่แบบเพิ่งเป็นดอกไปนะคะ กลัวแบบว่าไม่เห็นดอกแล้วกลัวไม่ตรงปกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้วันที่แปดเมษายนเนาะค่ะ วันนี้พามาชมขาวขาวมินิไว้ดอกสวยนะคะ สวยมากนะคะ ใบไม่มีเลยมีแต่หัว หัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่ค่ะ